หนึ่งตัวนะครับ ใส่เหยื่อเขียด นี่ครับ ค่อนข้างจะตัวโตนะครับ ดิ้นแรงมาก โอเคครับผม สวัสดีครับพบกับผมลมโชย channel นะครับพบกันยามเช้านะครับ นี่ครับผม มาเจอ ไม่รู้เข้ามาแต่เมื่อไหร่นะ ผมก็มายังไม่ตีห้านะครับ โอ้ย ยังไม่ตีห้าแต่ก็มาไม่ทันเขานะครับ แล้วก็มายังไม่ตีห้า นะครับตอนนี้ก็ เกือบตีห้าแล้วแหละตะวันกำลังจะขึ้น นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ผมดักเป็นโฟมไว้สิบกว่าหลังนะฮะ ไม่รู้เป็นไงจะไปดูเบ็ดคันก่อนครับ เหมือนเด็กๆมากวนอ่ะดูดิ เดินหน้าเบ็ดเลยนะครับ ว่ามาแต่เช้าแล้วก็ยัง ไม่ทัน สุดยอด มาแต่เมื่อไหร่รู้ว่ามันอยู่นี่แล้วก็ไม่รู้ เมื่อคืนก็ติดนะครับเมื่อคืน ก็มาหา เหยื่อแล้วก็ดักเลยนะครับ เบ็ดคันเมื่อคืนก็ติด ติดตัวนึงตรงนี้ ไม่แน่ใจ นี่ฮะเอาอีกแล้วครับถูกแล้วครับ เมื่อคืนตรงนี้ เก็บเบ็ดให้เราเลยนะครับ เหมือนว่ายำเบ็ดให้เรา หมดกันไม่ต้องได้ลุ้นกันครับวันนี้ เป็นไฟเรามารีบไปเลยนะครับ เรามาถามว่ามายามเบ็ดนะฮะ มันดูยกเบ็ดแล้วขึ้นนะฮะ ได้ สอบถามน้องเขาอยู่นะครับ ว่าเขามาหาปลาหรือมาหาอะไรกันนะ แต่สรุปแล้วเขามาหาปลากันนะครับ มาหาปลาแล้วก็ นี่แหละครับมา อยู่แถว หน้าเบ็ดผมก็เลยสอบถามดู ไม่แน่ใจว่า เขา มาทำอะไรผมก็เลยถามน้องเขาเขาก็บอกว่ามาหาปลาก็หากันแถวนี้แหละครับ ก็ได้ปลาไป เยอะเหมือนกัน ก็ได้บอกน้องเขาไปก็คือว่าน้องเขานอนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ อยู่แถวกระท่อมจะเป็นกระท่อม <laughs> ผมก็กลับค่อนข้างจะดึกนะฮะเมื่อคืนแต่ว่า ตอนที่กลับไม่เจอ ไม่มีใครไงผมก็เลยกลับประมาณห้าทุ่ม ครับผม ยังหมดทุกหลังเลยนะครับ ได้โอ้ย ตอนนี้ก็เดินตามน้องเขาครับน้องเขาเก็บเบ็ดมาให้นะครับ เดินถามไปด้วยเดินถามน้องเขาไปด้วย น้องเขาเก็บเบ็ด ให้ไว้ แล้วก็ถามน้องเขาหาหาอยู่แถวนี้ หาปลาอยู่แถวนี้เขาว่าเมื่อคืนก็มีหลายคนนะฮะที่ว่ามา แถวๆที่เราดัก แต่ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็เดินเก็บเบ็ด ให้จน ก็เกือบหมดทุกหลังฮะ เดินเก็บเบ็ดผม ดีผมไม่เหนื่อยดี เดินตามอย่างเดียว ขอบคุณครับ ที่เก็บเบ็ดให้ ครับผม ตัวที่สองนะครับ มีเด็กๆมาอยู่แถวนี้ไงเขามาหาปลากัน ตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่กลับกันเลย กลับมาเก็บเบ็ดให้ผมเรียบร้อยเลยครับ หมดคำสิเวาเลยครับ นะครับเดี๋ยวไปสรุปยอดกันทีเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่า เรามี น้องๆเขาช่วยแล้วครับ ไม่ต้องได้ลุ้นกันครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเรามาสรุปยอดกันนะครับ นี่ครับ คุณลุงเจ้าของนานะครับผม <laughs> ตรงนี้มาดักตรงนี้ <laughs> เมื่อคืนมีเจ้าของเบ็ดเขามากู้เบ็ดให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องได้ลุ้นกันนะครับ ยอดก็ได้นี่ครับ หนึ่ง หนึ่ง โอ้ สอง สาม
แถวนั้นน่ะมันน็อกจนหมดจน
สี่
ในห้วย
ห้า ยอดก็ห้าตัวนะครับผม เมื่อคืนก็มาดักนี่นะแถวนี้ มี เจ้าของเบ็ดสามคน เขาเดินเก็บเบ็ดให้เรียบร้อย <laughs> มาไม่ทันขนาดว่ามาประมาณ เกือบตีห้านะครับมาถึงเขาก็ยังส่องกันอยู่เลย นี่ครับยอด พอดีเจอลุงญาติๆกันครับผมนี่ครับทำนาตรงนี้ นาแบบ นาปังแต่ยังไม่ได้เกี่ยวฮะ ใกล้ได้เกี่ยวแล้วแหละ นี่ครับ แล้วมา กู้รอบแล้วมาดักมองปลาเล็กนะ ครับผม โอเคครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นะครับกลับบ้านกันครับ ยอดก็ห้าตัวนะฮะยามเช้า เมื่อคืนก็ตัวหนึ่งนะฮะ เมื่อคืนดักเสร็จก็ติดตัวหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ใส่เหยื่อเขียด นี่ครับ ค่อนข้างจะตัวโตนะครับ ดิ้นแรงมาก โอเคครับผม คลิปนี้ก็เท่ากับหกตัว เดี๋ยวเก็บไปให้ผม ไม่เท่าไหร่ มันจะไม่เสียอารมณ์เท่าไหร่มาเรียกผมลุงนี่ดิลุงอยู่บ้านไหนวะ นี่แหละผมเจ็บใจนัก เจ็บใจตรงเดียวเนี่ย ผมก็มา ไม่สายนะฮะวันนี้ยังไม่ถึงตีห้าผมก็มาถึงแล้ว แต่เด็ก อยู่แถวนี้ไง อยู่มาหาปลาก็นอนอยู่กระท่อมนะ ตอนผมมาดักผมกลับไปห้าทุ่มก็ยังไม่มีนะฮะ ไม่รู้มาตอนไหน ก็ได้ปลาไปเยอะอยู่เด็ก ว่าประมาณห้าโล ผมละเซ็งเลย ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ